ถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองปวดเรื้อรังอยู่ หยุดฟังก่อนค่ะ เพราะนี่คือ สาม เหตุผลที่คุณไม่ควรมองข้าม ข้อแรกค่ะ ถ้าปล่อยให้ตัวเองปวดเรื้อรังโดยไม่รักษานะคะ จะส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางของคุณโดยตรงค่ะ สมองของคุณนะคะ ก็จะชินกับความเจ็บปวดค่ะ แล้วก็จะรู้สึกปวดมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งปล่อยไว้นะคะ สมองของคุณก็จะยิ่งไวต่อความเจ็บปวดค่ะ ปวดนิดเดียวนะคะ ก็รู้สึกเหมือนปวดมากแล้วค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเสี่ยงต่อการทำลายเส้นประสาทแบบถาวรนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โรคที่เหมือนกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ค่ะ หรือว่าอาจหลงเหลืออาการชานะคะ ตามร่างกายนะคะ แบบถาวรนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าจะรักษาแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือความปวดนะคะทำให้เรานะคะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าโรควิตกกังวลได้เลย เนื่องจากความปวดนะคะ ส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันของเราโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นการเข้านอนนะคะ หรือว่าการเข้าสังคมค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ทำให้เราเกิดความเครียดสะสมได้ค่ะ หากคุณมีอาการปวดเรื้อรังนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน รีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ